Scatter ขออีกตัวหนึ่งมาอุ้ยรออะไรเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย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  ดู scatter เข้า แม่เจ้าโว้ย อะไรจะขนาดนั้นเท่าไหร่เนี่ย เจ็ด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ ไอ้
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง BetFlix One อีกแล้วในเกม PG เกมนี้เกมเก่าแล้วนะครับทุกคน แต่เอากลับมาเล่นใหม่ เห็นมันสนุกดีอ่ะ น่าเล่นดี ทุนเราอยู่ที่ สองพัน นะครับทุกคน แต่บอกก่อนเลยว่าเข้า scatter ยากมาก แต่มันไหลดีนะ แต่ถ้าได้เข้าเนี่ย เข้า scatter ปุ๊บเนี่ย ผมว่ายังไงก็ได้ คือมัน เออ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้กันหรือเปล่า แค่นั้นแหละ แต่ผมว่ามันถ้ามันเข้าเนี่ยมันได้จริงๆ เอ้ย สวย ถ้าไม่เชื่อนะทุกคนลองไปเล่นดู ผมว่ามันมันมันได้จริง เข้า scatter ปุ๊บเนี่ยยังไงก็ได้ บวกแน่นอน สวยครับ หรือว่ามันเป็นเพราะดวงผมหรือเปล่า <laughs> แน่เห็นป่ะแต่มันมาอุ้ยแน่สวยนะ สวยครับ แต่มันเข้ายากแค่นั้นแหละ scatter สวยค่ะ วายมา แถวหนึ่ง แถวหนึ่งอะไรมา เสียดายวายอ่ะ สวย อื้อหือ สิบ รออะไรวายเข้าสิครับ กวาดเรียบ อื้อหือ scatter ขออีกตัวหนึ่งมาอุ้ย รออะไรเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย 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 ดู scatter เข้า แม่เจ้าโว้ย อะไรจะขนาดนั้น เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดตัว กวาดไปก่อนพันสาม ไปลุ้นข้างในอีก สิบแปดครั้งอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เรากำไรอยู่แล้วนะ เรามาเก็บกำไรกันต่อ บวกไปเมื่อกี้กำไรไปแล้วอ่ะ มาดูกันซิว่าเราจะได้มันเท่าไหร่ แต่ผมว่ามันได้ชัวร์ ถ้าเข้า scatter เดี๋ยวลองดูกันว่ารอบนี้ได้เท่าไหร่ อุ้ยหัวใจ หัวใจแจกหนักอยู่นะ อู้แต่มาตอนคูณสองอ่ะ ร้อยห้าสิบ ป้าบป้าบไม่มา สิบแถวสาม มาเปล่า สวย อืม ตายไป คูณหกแล้วครับ อ่า อะไรจะมาเนี่ย <laughs> เดาไม่ออกเลยอ่ะ อืม อืม เงียบ เงียบแล้วอ่ะ สิบมา สวย สิบกลายเป็น วาย สวยจ้า เวลามันโดนช็อตเนี่ย ไฟฟ้า แชท จะกลายเป็น Y นะครับ เนี่ย เนี่ย จะกลายเป็น Y ถ้าเข้า A มา กลายเป็น Y ด้วย เห็นปะ คูณแปดแล้ว คิวมาสวย J ยังได้ J อยู่นะ ยังไงก็กำไรอยู่แล้วอ่ะทุกคนตอนเนี้ย K มันนี่ K แถวสาม อัญมณีแถวสาม แถวสาม โอ้โห เต็มแถวสิครับ อะไร อะไรจะออก อือหือ ไม่มา สวย เพชรม่วง เอ้ย เพชรเขียว มาด้วย เพชรเขียว เพชรเขียว ขอโทษ อื้อหือ วาย ไอเพชรสีขาวๆนะทุกคน ถ้าได้เนี่ย น่าจะแจกหนักสุดละ พันหก เป็นไง พันหก ยังไม่จบนะ เบ็ดสามสิบบาทอ่ะทุกคน โอ้ย บวกไปอีก สวย ถ้ามันจะแจกแบบนี้นะ ให้เงินใช้ฟรีๆดีกว่า สิบแถวสาม อื้อหือสิบไม่เข้าอ่ะ ตกผิดแถว อื้อหือเสียดายอ่ะ เท่าไหร่ ผมไม่ได้ดูนะเมื่อกี้เท่าไหร่เนี่ยสองพันแปดเห็นปะ ทุนจากทุนเท่าไหร่นะสองพันปะ รออะไร BetFlixONE นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ